พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
เรื่องข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตทำให้ค้นหาข้อมูล และแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ง่ายขึ้น รวมทั้งมีบริการต่างๆ ที่ทำให้แสดงความคิดเห็นได้ง่ายขึ้น สังคมกว้างขึ้น ดังนั้นการใช้งานควรมีข้อตกลงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่น โดยมีข้อควรปฏิบัติ ดังนี้ การนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาให้ใช้งาน ควรอ้างถึงแหล่งที่มาของข้อมูล ไม่แอบอ้างนำข้อมูลของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง ทั้งภาพและข้อความ ไม่ใช้คำหยาบคาย ล้อเลียน ด่าทอ หรือถ้อยคำที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือเสียใจ ปกป้องข้อมูลส่วนตัว ไม่เปิดเผยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือที่อยู่ให้ผู้อื่นทราบ ถ้าพบปัญหา พบข้อมูลหรือบุคคลที่ทำให้ไม่สบายใจ ให้ขอความช่วยเหลือจากครูหรือผู้ปกครอง ออกจากระบบ หรือปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน